เออ กินเลย สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่วันนี้ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า จำไม่ได้ ยี่สิบเก้า หรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูคุณยายกวาดบ้านอีกแล้วนะครับ กับอากาศเช้าๆ พื้นที่โล่งๆ ช่วงเช้าทุกคนทำอะไรครับ รอคนเข้ามาดูก่อน เดี๋ยวไปหา หาไม้ให้ มันจังบ่เจ็บมือ เอา เอาซานี่ ถือ เออ
เจ้าชนะ
เออ อันนั้นทำอย่างนั้นแหละ มันไม่ค่อยเจ็บมือ
เรียนเอง
อย่าเอาไม้ดิ มันจะเจ็บมือ ถ้าไม่เอาไม้ นี่นี่เอาไม้ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคาร ที่เท่าไหร่วันนี้ สวัสดีนะครับ โอ้ยมันเจ็บมือน่ะ สวัสดีนะครับทุกท่าน เช้านี้เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเดินไปดูคอกไก่ดีกว่า เล้าไก่ ตอนนี้เราทำกับข้าว โอ้ยหุงข้าว ล้างจานเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเด็กน้อยกำลังไปโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าม่วง สวัสดีนะครับ คิดถึงข้าวหอมข้าวไว้ ข้าวกำลังเกิดเลย แต่ว่าฝนไม่ตก ที่ ที่บ้านใครฝนตกบ้างครับ ไหนอาผาภูอ่ะ อาผาภูอยู่ไหน เฮ้ยยังมันตื่นแล้วเหรอ เร็วแล้ว ตูดเตะ อ่ะ อาหน่อยเร็ว ก็ทอดให้เรา มันเลยไม่ชินไปใส่รองเท้าก่อน
โอ้ยไว้เรียนเต้าหนูจ้าเลย ตึกโอ้ยนั่นเบิดเนี่ย
เร็วๆ
อาชูจำไป อ่ะมามาเร็ว
มานี่
มาไปให้ข้าวไก่เลยแล้ว
เร็วๆไปให้ข้าวไก่เร็วๆ
ถ่ายไปถ่าย ว่าเขาจะรถนี้เขาบอกเขาใส่รถนี้ด้วย นู่นจัง
โอ้ย
โอ้หมออ่ะคนก็ยิ่งรีบอยู่ โอ้ไม่โอ้
เร็วๆเร็วๆรถมาเร็วๆ รถมาแล้วเร็วๆเดินมา มานี่มานี่ มานี่มาหาอาเร็วๆ เนี่ยได้อาหารไก่นะครับจะไปให้ ข้าวไก่ ไก่นะครับจะไปให้ ข้าวไก่
ไป ไป เดิน ไป ไป เดิน มา
ไม่ได้เป็นงานเป็นการหรอกสิบสองท่านสวัสดีครับ
มาเร็ว เดินขึ้นเก่งนะ
เร็ว
เดิน
ๆโอ้ย
ขึ้นบ่ไหว
เออมานี่มานี่
ไปไปไป เอาเอา เอาโอ้นู่นนู่นนู่นใจอยู่นู่นใจอยู่นู่นนะ
ใจอยู่นู้นมานี่
จะไปไหนอ๋อใจอยู่นู่น
มา
ไม่ไปก็อยู่นั่นละ
ให้แล้ว สวัสดีครับ มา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 หาอาเร็วๆนี่หมานี่เห็นไหมหมานี่หมาทำไมมันเยอะแท้ มา เร็วเร็วเร็วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา เห็นเล้าไก่ สาดผู้ใดน่ะ
อันยกไปแล้วก็ลืมเลย
โอ้เดวิยุมสเดตโน
เอานี่ขนมนี่ขนมละนี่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 เอาเอา เอานี่ขนมละนี่นี่
เร็วๆมานี่
มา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 นี่ขนม เห็นขนมจัง
ว่ามันทายเองติ
นั่นไก่ มามามาเนี่ยนี่นี่อยากตัดขนมให้แล้วแล้วแล้ว มา เออ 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 เอ้ยแกงางมาซ้ำนี่แกงาง
มันไม่ชินขาไง
เออเอานั่งนั่ง เออนะ อ่ะเออรถ เอาละอ่ะเออรถ เออไหนเอา เอา เอาเอาอ่ะอากองกินนะงั้นนะให้อากินนะ
เอามา
เออ
ฉันจะกินเอง
อาโออ่ะอะละ อายากินนะงั้นนะ ยากินนะ ยากินนะ เอาไปไหนเอาเอาเอาเดี๋ยวอดัมมันอันนี้ อดัมมันจะไปตาเวลานะ เอาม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 า เออดำ ไป เออ
คุณละ นี่ไก่
นั่นไปแล้วดำไปแล้วนั่น
วันนี้ได้ย่ามันด้วยนะครับ เจ้า เจ้าย่าให้ ให้น้องกิน
เอา
โอ้ไม่ใช่มันหิวแล้วนี้
เอาละอ่ะ
นี่นะครับ
อ๋อเอาขนมนี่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 ขนมนี่ปูขนมปูนี่นี่
อุ้ยตัวโตขึ้นอยู่นะ
นี่เอามาแล้ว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  แล้ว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 
แต่ฝั่งไหนมันไม่มีอันนั้นมันไม่อยู่เลยเนาะ
นี่นี่ไก่เออนี่นี่รถลากนี่
เย็บหลัง ขนาดเวียนกามเวียนตะเนาเลยเนาะ
ฮะ
เวียนเมียนกามเวียนตะเนาเลยเนาะ
กามวิจารณ์ให้แต่ตาได้เวียนเทโกเซเวียเวียเทียกลบมันน่ะ กามลงอัพจับเจนท้อง แต่ได้เวียนเทโกนะเวียนกลบมัน
สวัสดีครับ อุ้ยสวัสดียี่สิบท่านนะครับ มาดูเราไก่ มาอาหารไก่ คุณลานก็มาเล่นรถ คิดถึงข้าวหอมผ้าไหมงามประคำสวง เล่นนะครับ เร็วๆรีบมาให้อาหารไก่เร็วๆ
เดี๋ยว ไปอย่างนี้แหละ
คิดถึงตอนสมัยเรียนเลยคุณครูให้เลี้ยงไก่นี่แหละ แล้วก็เอาไก่นี่แหละมาทำอาหารกลางวัน ก็คือต้องจับกลุ่ม มันมี อนุบาลหนึ่งถึงมสามเนาะ แล้วว่าต้องจับกลุ่มสี่คนกัน แล้วก็ต้องฆ่าไก่
โอ้ยตา
เพื่อไก่เอาทำกับข้าว
บานโอ้ย โอ้ไตรโอ้ยยาอม ใส่ใส่ใส่แบบหนา
นี่นะครับ จับกลุ่มกันสี่คนแล้วก็มาทำอุ้ยแล้วก็มาฆ่ามันแล้วก็เอา ทำอาหารกลางวันสมัยนั้นสมัยป สี่จำได้
โอ้โหดูน้ำเขากระจัดกระจายกระเจิดกระเจิง
โอ้ยปลังแสนั้นเล็กเกินอิฐบล็อกน่ะมันก็หกสี่ถ้าใส่อิฐบล็อกเล็กขนาดนั้นน่ะ
ฮะ อะไร
อิฐบล็อกน่ะมันเล็กเกินมันไม่สมกับอัน
มันบ่มีมัน เก็บได้แค่นั้นน่ะลูกบานโยโตดะฟังเพลง
เออ
มันเมียนเนาะกับเบมอน
อย่างนั้นมันก็ทำให้น้ำมันหกตัวนั้น
มันไม่หกได้นั่นน่ะ
รู้อยู่แต่ว่าถ้ามันโดนไปเยอะๆไงมันก็ตีลังกาไง
อ๋อถ้าเวียงเรียมมัดนะ เรียมมัดเวียงหกให้หนูเพื่อนติหนูกระเตียดกระต้นจริง
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันเล็กมันไปใส่อีก
อมอนนี่ทำไมมันนั่งเล่นดีแท้
เออไม่อยากมันเล่นเลย มาเด้อให้เข้าไปก่อน
ขี้เกียจไป ก็ให้เหมือนเดิมครับทุกคน โอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไม่ได้เข้าไป ถ่ายอันนี้จะมานั่งดูหลานเล่น นี่หลานวันนี้จะไปโรงเรียนวันแรก
มา
นะครับ
ยังไม่ได้ทำบริเวณ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ